ข้าวเหนียว มูนสับปะรดอร่อยอร่อยนะคะนี่ค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะไปดูวิธีทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มใหม่นะคะวันนี้ติ๋มจะมาพามาทำของหวานหรือว่าอาหารว่างหรืออาหารกินเล่นก็ได้นะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะติ๋มจะทำอะไรมาดูเลยค่ะ ข้าวเหนียว มูนสับปะรดนะคะก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวขาวติ๋มใช้10ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ข้าวกล้องหรือว่าข้าวเหนียวลำ2ช้อนโต๊ะนะคะทำให้มันมีสีสันสวยงามนะคะ อันนี้น้ำตาลใช้แรงติ๋มใช้10ช้อนโต๊ะนะคะความหวานแล้วแต่เราชอบเลยชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามใจอันนี้เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ติ๋มใช้กะทิ250 กรัมนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดติ๋มจะมาตัดให้ดูว่าตัดยังไงนะคะ เวลาตัดในมันออกแล้วทำยังไงมาดูนะคะ ติ๋มจะผ่านอันนี้ออกทิ้งเลยนะคะ เวลาเราตั้งนี้มันจะได้อยู่นะคะถ้าไม่ผ่านออก อันนี้ก็ผ่านออก เราก็เอาไว้ปิด ตอนเรานึ่งนะคะเก็บไว้ได้ เนี่ยค่ะนี่ติ๋มแคะมา2ลูกแล้วนะคะอันนี้เนื้อมันติ๋มจะใส่ไปด้วยนะคะ วิธีแคะไม่ง่ายไม่ยากนะคะเนี่ยค่ะ ใช้ช้อน กลางหรือว่าช้อนโต๊ะเราเนี่ยแคะออกนะคะ ง่ายๆนะคะ แกนมันที่ไหนเราไม่เอาก็เว้นไว้แล้วก็แคะทิ้งเลยนะคะ เนื้อมันเราจะเอาก็เราก็เอามาใส่ในถ้วยเลยค่ะ ไม่แข็งนะคะแกนมันก็แคะง่ายนะเนี่ย ช้อนตักเลยนี่ แบบนี้นะคะอันนี้เราไม่เอาก็เอาทิ้งไปเลย เนื้อมันเราจะเอาก็เราใส่ในถ้วยนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ติ๋มทำให้ดูกันนะคะ บางคนก็อาจจะทำไม่เป็นนะคะติ๋มก็เลยมาทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ติ๋มขออนุญาตทำให้มันหมดก่อนนะคะ ติ๋มทำเสร็จเรียบร้อยตามที่เราต้องการแล้วนะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะต่อไปติ๋มก็จะไปทำมูนข้าวเหนียวเรานะคะติ๋มไม่ได้นึ่งนะติ๋มจะมูนในกะทิก็พอนะคะ ทำวิธีง่ายๆนะคะทำไปเลย เทหัวกะทิลงไปเลยค่ะ กะทิกว่างในกะทิคั้นได้นะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ตามใจชอบเลยความหวานความเค็มนะคะ ชิมรสดูตอนเราเคี่ยวกะทิเลยนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลกับกะทิละลายเข้ากันดีแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ติ๋มจะเอามูนในกระทะเลยนะคะ น้ำตาลเราละลายดีแล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปติ๋มจะใส่เนื้อสับปะรดลงไปนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ตามใจชอบเหมือนกันนะคะ เนื้อสับปะรดนะคะ ติ๋มก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ไฟกลางนะคะ ไฟไม่แรงจนเกินไปไม่เบาจนเกินไปนะคะ ติ๋มจะชิมรสดูนะคะ ว่าเราใส่สับปะรดลงไปแล้วว่ามันหวานหรือยังนะคะลองชิมดูเลยนะคะ หวานแล้วนะคะ ถ้ามันไม่หวานก็เติมอีกเลยนะคะ อันนี้หวานแล้วติ๋มไม่ทำหวานจนเกินไปพอแล้วนะคะ อีกสักแป๊บแล้วเราก็พอแล้วนะคะ รออีกสักพัก ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพอนะคะ จะไปเทใส่ถ้วยแล้วก็ไปใส่สับปะรดเลยค่ะ ตามมาเลย มาค่ะ ติ๋มจะตักใส่ในนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะเอาไปนึ่งนะคะ น่าทานมากเลยดูดิแค่เห็นสีก็น่ากินแล้วนะคะ มีทั้งเนื้อสับปะรดเลยนะคะ สับปะรดนี่ก่อนจะเอามาทำติ๋มเอาไปล้างแล้วก่อนนะคะ ล้าง ตัวสับปะรดก่อนนะคะก่อนจะมาตัดนะคะ ล้นไปเอาออกมา <laughs> แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝานะคะ น้ำมันจะไม่ต้องหยดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ปิดฝา ลูก10 บาทนะคะสับปะรดเนี่ยลูกใหญ่ไม่มีติ๋มหาซื้อไม่มีนะคะแถวตลาดใกล้บ้านติ๋มนะคะ มีลูกเล็กๆแค่นี้ลูก10 บาทนะคะ ข้าวเหนียวติ๋มไม่หมดเลยนะเหลือนิดนึง เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามติ๋มไปนึ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะติ๋มตั้งซึ้งรอเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ติ๋มจะนึ่งนานหน่อยนะคะ ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ ให้ข้าวเหนียวมูนเราสุกได้ดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ประมาณ 50 นาทีเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ มาดูข้าวเหนียว มูนสับปะรดเรา โอ้ ดูดิมันพุ่งออกมาโล่ง สุกแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่เหลือติ๋มมาใส่ใบตองนะคะ เนี่ย สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๋มจะปิดแก๊สแล้วก็พักให้มันเย็นตัวลงแล้วมาชิมดูนะคะ รสชาติน่าอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ ติ๋มจะลองชิมดูนะคะ ดูดิน่าทานมากเลย มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ลองชิมกันดูนะคะ ดูดิ น่าทานมาก ร้อนอยู่นะคะ อร่อยมาก มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็หวานๆ อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ ดูเลยข้าวเหนียวนะ อร่อยจริงๆค่ะ แบบเปรี้ยวๆมันๆนะคะ อร่อยมากเลย นุ่มหอมสับปะรด เปรี้ยวมัน ชิมไปแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๋มด้วยนะคะ